สวัสดีครับ วันนี้วันหยุด ส้มตำปูปลาร้า ไก่ครับ มา นี่ตำแตง สุดๆ ร้านเนี้ย ส้มตำ สุดๆ น้ำดื่มครับ ชาเหลือง โอ้ ไก่ตัวเลย ไม่ต้องไปเที่ยวไหนครับวันนี้ อยู่ที่บ้านซื้อส้มตำมากิน โคตรฟิน ไป